ฮะ
ลุงจีนำเลยจ้า แบตไม่เจอเลยจ้า
น้ำเลยเหรอ ได้
นำกดครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเซตห้าอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวผมยิงให้
โอเคเลย
เฮ้ยมาแล้วคุณไม้
ไหน เอาซะหน่อย
มาป่ะ ได้
เลยได้ดูสเต็ปตึงๆของคนตึงแล้ว เอ้ย เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
ตีหนึ่ง
ขอตึงที่สุดใน 3โลกนะครับ
อ่า ได้ครับผม
ดาวเทียมยังไม่ได้ฟาร์ม
นี่15แล้ว
น่าจะยิงกันอยู่
ไม่ตีนั้นออก
แถวท่าเรือหรือเปล่า
ก็น่าจะเหลือแค่สองตี้แล้วแต่ตอนเนี้ยไม่ตี้เราก็ตี้เขาอะครับตี้เรากับตี้เขานี่แหละ
ถ้าออกขึ้น16ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือหมด
ก็จะเหลือเราตี้เดียว
อ๋อแล้วก็มีเศษไหม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเล่นถ้าคนรถผมก็จะวิ่งหาเลย
อ๋อ ถ้าคนรถเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นคนขับด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีกระเป๋ารถเมล์ครับคนรถ
มีกระเป๋า รถเมล์
ใช่ก็มีกระเป๋าเก็บตังค์ครับก็จะเป็นคนรถ
โอเค เยี่ยม การป่ะครับเนี่ย
กลับบ้านละลุง บับบุย
คนรถนี่ก็จะมีหลายสายครับขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่ครับ
อ๋อขึ้นขับรถได้ดีฮะขับรถได้ดี
รสดีก็อร่อยนะครับ
รถดีก็อร่อยใช่ใส่เยอะๆ
125
125ก็น่าจะเป็นเวฟ เหมือนที่ไปเซเว่นแล้วเวฟไหมครับพี่
โอ้ผมไม่เอาเลยนะเพราะว่ามันต้องไปจดโอนเล่มเสียภาษีพรบทะเบียน
ไม่เอาเลย เออ นี่ต้องลำบากอีกเซเว่นลำบากเนี่ยเออ
ผมเลยบอก ลำบากลำบากแล้วจะ
เออ
แล้วถามเรานะเวฟไหมพี่
เออ
พอบอกว่าเวฟครับใส่ถุงไหมพี่
เออ
เอามอไซค์ใส่ถุง
เออ
มาไปแล้ว
เออ
หนักหนัก
หนักเลย
หนักแล้ว
หนักจริงหนักจริง
จะให้ผมเอามอไซค์ใส่ถุงโอ้แย่แย่
โอ้โหนี่เป็นแบบฟาร์มจริงจังเลยเนี่ยเคลียร์มอนไวมากอ่ะเออ นี่ผมไม่รู้นะว่าป้อมปืนมันเอามาใช้ยิงมอนกันได้ด้วย
ยิงครับยิงหมดเลยครับ
นึกว่ามันเอาไว้ตั้งยิงแต่คนนั้นเนี่ย
ถ้าเป็นป้อมยามจะไม่ยิงครับ
ใช่มันจะต้องยืนเฝ้า
ใช่อันนั้นจะเอาไว้แบบหลบแดดหลบฝนอย่างเดียว
หลบแดดหลบฝน
แต่ถ้าเป็นป้อมปืนยิง
ครับ
ผมเคยเอาป้อมยามลงมาตั้งแล้วครับแต่มันแอบไม่มิดไง
มันแอบไม่มิดใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่า
มันไวไปไหมครับลุง
<laughs> คิดมุกไม่ออก เฮ้ยมีตัวอยู่บ้านนี้มีตัวอยู่บ้านนี้บ้านหน้านี่ บ้านนี้บ้านนี้
ผมเองผมเอง
บ้านหน้าบ้านหน้าเจอไหม
เล็งใครอ่ะ
แป๊ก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 
เนี่ยมอนก็ยังเล็งอยู่นะครับ
เอ้ามันหลอนอะไรวะน่ะ
อยู่แถวนี้แหละ ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่งั้นมอนไม่เล็ง
หิว
ไม่งั้นมันอยู่ข้างล่างไม่งั้นมันก็อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมไปดูจุดแอบก่อนเดี๋ยวผมลองยืนข้างมอนก่อนมอนมันส่องใครไหน ไม่เห็นมีใครเลย ส่องใครวะ
เออ
เนี่ยผมยืนข้างมอนเลยเนี่ย
มันส่องใครวะ
ไหนตรงไหน เดี๋ยวผมถามแป๊บนึงนายส่องใครอ่ะ อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
นะ ฮะ ผมรู้แล้ว
มันบอกผมแล้วครับมอนบอกผมแล้ว
บอกว่า
อยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้าน
อยู่ข้างบ้าน คุยกับบอลรู้เรื่องด้วยว่ะ ไหนอะ
ซ้ายข้างอุ้ยผมก็ลืมถามว่าข้างซ้ายหรือข้างขวาแต่ผมวิ่งไปถามใหม่ก่อน
ลืมถามว่าข้างไหนด้วยไปถามใหม่ โอเค
วิ่งสี่เหนื่อยเลยเนี่ย
อ่ะไปถามใหม่ไปถามใหม่ ไปถามก่อนไปถาม เออไปถามก่อน ไปทางไหน
ถอยมาเรื่อยๆข้างไหน
เออ เอาสิเอาสิ
ข้างหลังหลังไหนอะหลังไหนเนี่ยหลังนี้เนี่ยหลังบ้านเนี่ย
ทางไหนอะ สรุปมันยังไงแน่เนี่ย
ใช่หรือเปล่า
เออ
ไอ้มั่วปะเนี่ย
เออ
เออยิงซะเลย
เอา
ถามด้วยนะข้างบนหรือข้างล่าง
เขาไม่พูดความจริงครับลุง
โถวิวสวยนึกว่าใครป้าชิ
มันตาย
เขาไม่พูดความจริงครับ
เขาไม่พูดความจริง
ใช่
โอเคน่ายิงมันตั้งแต่แรกเนาะไม่น่าถามมันเลย
เผื่อเขาจะแบบชี้เป้าให้เรา
อ๋อชี้โพงให้กระรอก
เฮ้ย ให้กระต่ายได้ไหม
ให้กระต่ายก็ได้อะ เอาปูปลาร้าที่หนึ่งฮะ
อืมเอาปูปลาฟิตฟิตได้ไหมอะปลาที่กำลังแข็งแรงอ่ะ
ได้
ถ้าปูปลาร้าเนี่ยคือปลาที่ให้มามันไม่สดแล้วครับมันน่าจะว่ายน้ำมาไกล
มันจะเมื่อยใช่ไหม อ๋อโอเคอ่ะเปิดปูปลาฟิตแทน
ใช่ ใช่ครับปูปลาฟิต
มันจะได้ไม่ล้าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
เวลาเราเอาไปทำอาหารเนี่ยมันจะตาเหลืองถ้าปลามันว่ายน้ำมาไกลเนี่ยมันจะล้ามันจะท้อง
555,555 ปลาล้า
ปลาเออ จริงจริง
สดไม่สดเขาบอกว่าให้ดูที่ตาผมไปถึงตลาดนะผมถามแม่ค้าว่าปลาตัวนี้สดไหมดูที่ตาเลยจ้า
ทำไม ครับ
ผมต้องขับรถกลับมาบ้านอีกนะมาดูตา
เหนื่อยใจ 555
ขับรถกลับมาบ้านเพื่อมาดูตาแล้วก็ไปซื้อปลาใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าตาเนี่ยออกไปข้างนอกกับยาย
โอ้ จะ
พายายไปดินเนอร์
พายายไปดินเนอร์ด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้ก็เลยไม่ได้ซื้อปลาเลย
ไม่ได้ซื้อปลาเลยจบกันวันนั้น
เมาเลยอะ
จบ จบเลย
ใช่ ไม่ได้ซื้อปลามาทำเลย
โอเค
แม่ค้าเขา อธิบายไม่เคลียร์ผมว่า
เออจริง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  แม่ค้านี่ไม่ได้เรื่องเลยอะ ครับ ผมยังสู้
ถ้าผมเป็นแม่ค้านะลูกค้าถามว่าปลาสดไหมคะผมจะตอบกับลูกค้าที่มาซื้อว่าเห็นมันว่ายไหมล่ะ
ว่า เห็นมันว่ายไหมล่ะโอเคเยี่ยม
ใช่ อืม ถ้ายังว่ายอยู่เนี่ยแปลว่ายังสดอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้าไปถามแบบกับพ่อค้าที่เป็นผู้ชายหรืออะไรเงี้ยครับเวลาไปซื้อของพวกผักสดหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราอย่าไปถามเขาอย่างนี้นะครับเราเดินไปปั๊บแล้วเราถามว่าสดเปล่า
ครับ
พ่อค้าตอบกลับมาหาผมเลยนะแล้วจะเอาปะล่ะ
อ่า
สดพอตัวเหมือนกันน่ะ นะ
โอ้โห
เผื่อมีเรื่อง
เกือบมีเรื่องมีราวโอ้
ใครเขานอนกัน5 โมงเย็น
ใช่ใครเขานอนกัน5 โมงเย็นใช่ไหม เขานอนกันนู่นตี 7ตี 8นู่นน่ะเออ
อ๋อเขาอาจจะนอนกันตอนนี้ก็ได้ครับเพราะว่า5 โมงเริ่มเย็นละ
ครับใช่เออ ครับผม พ่อค้าแม่ขายนี่ก็ลำบากเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเขาก็ต้องทำมาหากินก็หาเช้ากินค่ำเนาะ ใช่มีอะไร
ทำไมไม่ทำไมไม่มีพ่อค้าแม่ค้าที่เขาหาค่ำกินเช้ามั้งครับทำไมเราต้องไปกินตอนค่ำมันอ้วนนะครับ
ครับ ที่
ระบบเผาผลาญตอนกลางคืนเนี่ยมันจะย่อยยาก
เออ เออ ทำไมยากเนาะใช่ไหมเออ
ใช่ครับ
ทำไมไม่หาค่ำกินเช้า
ถูก
เออโอ้ยชีวิต ลำบากอ่ะ
ไม่ ไม่นั้นเขาจะมีคำว่า breakfast ทำไม lunch ทำไม
เออ
dinner ทำไม
อ่า ใช่ไหมเรื่องง่ายๆทำไมต้องทำให้มันยากเออ
ต้องหา ถูกต้อง
ถูกต้อง
เราต้องเปลี่ยนมุมใหม่แล้ว
ต้องเปลี่ยนเลย
เลิกใช้คำว่าหาเช้ากินค่ำมาเป็นหาค่ำกินเช้า
หัวจะปวด
เป็นหาค่ำกินเช้าแทน
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวระบบ
ลุงพาหนูมาเจอกับอะไร
ในร่างกายเรามันจะแบบ ทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ